สวัสดีจ้า มื้อนี้พากันมาย่างเล่นอีกแล้วจ้า
Nikolaj, du går stille og roligt her.
ย่างเล่น มันเป็นสวนสาธารณะจ้า ไปแล้ว บรรยากาศรอบๆ บรรยากาศรอบๆ มีหินตรงนั้น ย่างข้ามน้ำเลยจ้ะตรงนั้น ย่างเล่น ย่างเล่นแบบนี้ เอา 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 บักหล้าน้อยก็ประจำตำแหน่งเดิมครับผม <laughs> นั่งรถเข็นเหมือนเดิม รถประจำตำแหน่ง <laughs> รถประจำตำแหน่งของสายน้อย อันนี้คือว่ากันนั้น ขี่จักรยานวุขึ้นหน่อย <laughs> พอย่างถือเอา การคุยดู โอเค <laughs> ชอบเป็นการอะไร ก็ligesom ham.
น้ำขึ้นนะ ปกติไอ้ตรงนี้มันจะเป็นทรายย่างลงไปได้ นี่น้ำขึ้นมาสูงเลย บรรยากาศรอบๆ เนี่ย มาคือครับ ผาดโผนอีกแล้ว <laughs> โอเค เออ Bare prøv at køre op her. Bare prøv at køre op her. Nikolaj, kør op her. Ja. <laughs> Nikolaj, du kan bare køre op her. Ja. Bare køre op. Der vil. Dun, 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 dun. <laughs> Hå, hå, hå. Åh. Soon. Bare kør op her. Ja. Oh. Kør ned igen. Op.
Storebror kører scooter.
Nikolaj. Kom her. Far, han går ned nu.
Hvor er den?
Så. Åh.
Nikolaj, Nikolaj, kom.
Kør op her så. Kør op her. Op. <laughs> Så kør ned igen. Op.
ห่าน กับจ้านกเป็ดดำน้ำ เห็นแต่ก้น ก้นสีฟ้าแล้ว <laughs> พากันหากินหยังวะ ดำน้ำ อ่ะ ไล่กันละ ไปสิ อันนี้สิ <laughs> Skal du med? Skal du med efter far? Går du efter far? แอบถ่ายเขา ย่างข้ามน้ำ Skal mor tage dig? อุ้มฝรั่งน้อยข้ามมาแล้ว ว่างั้นทั้งอุ้มคนน้อยแล้วบ่ได้ถ่าย บ่ได้ถ่ายตอนย่างข้ามมาให้มึงจ้ะ เซนแน่